เดี๋ยวให้ขนมกินขนมอวดโชว์นะวันนี้ โอ้โหแม่ดูดไปแล้วมาจากไหนอีกมาจากไหนอีก โอ้ย นี่ทุกคน ดูดไปเมื่อกี้นี่เองพาเพลินกำลังขัดขนค่ะตอนนี้ขัดหนักมากๆค่ะ เดี๋ยวคอยก่อนคอยก่อน คอยก่อนนอนเวรก่อนนอนเวรก่อน จ่อยสีนอนเวรแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้คือเที่ยงครึ่ง เช็ดตัวเรียบร้อยสางขนเรียบร้อยน้องขน ขัดขนหนักมากๆ อ่ะเดี๋ยวนะแม่ก็ดึงให้หน่อยหนึ่งพี่เขาอยากเห็นแววตาอ่ะเอาขี้ตาออกก่อน เออ อ่ะ ดูก่อยจ่อยกลโชว์นะเดี๋ยวรอนะ อ่ะตุ๊กตาตัวใหม่อ่ะ อ่ะนั่งทับหน่อยอ่ะอึ๊บอึ๊บขึ้นหน่อยอึ๊บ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 อ่ะเออนี่เพิ่มความน่ารักเข้าไปอีกนิดนึง อ่า หลับ <laughs> น่ารักมากลูกสาวอยากถ่ายรูปอันนี้เก็บไว้อะแต่ว่าไม่มีโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์ไม่ว่าง อยากถ่ายจ่อยรูปนี้เก็บไว้น่ารักมากๆชมลูกตัวเองนะคะชมลูกตัวเอง ดูจ่อยสีนอนนอนเวนโชว์ ไม่ดื้อด้วยวันนี้ไม่ดื้อเป็นเด็กดีสงสัยต้องติดขนมเยอะๆขนมเป็นสติ๊กสติ๊กอยู่ไหนนะ สติ๊กของหมาอยู่ไหนนะ แม่จะให้สติ๊กเนี่ยเป็นเด็กดีเห็นไหมคะไม่กวนแม่เห็นไหมแต่ว่าเมื่อกี้เราทะเลาะกันไปตอนแปรงขนละ เป็นเด็กดีมากเลยนอนให้แม่ถ่ายคลิป หรือว่านอนทำใจก็ไม่รู้ว่าคงไม่ได้ค่าตัวแล้ว นอนทำใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาเปล่า เอาไหมคะ เอาขนมทำไงคะ เอาขนมทำไงคะ ยังไงดี ค่าตัวอยู่ไหนค่าตัวหนูอยู่ไหน อยากกินขนมอะไรไปหยิบเอาอ่ะอยากกินขนมอันไหนไปหยิบมา อย่าค่อยไปอย่าเพิ่งเอาออกใส่ไว้ก่อน <laughs> จะกินขนมอันไหนแม่เพิ่งเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเสร็จเมื่อเช้านี้เองค่ะ เก็บไปซักเก็บคงเก็บห้องเอาตัวไหนหนูอยากกินอะไรหนูอยากขัดฟัน หนูอยากกินสติ๊กหรืออะไร ขัดฟันเลยเหรอ ค่อยๆระวังเอาระวังที่ชาร์จแม่นะเอาออกมาอ่ะมา นั่นไงหล่นละเออเอาไปเลยแท้ตรงไหน แท้ข้างล่างก็ได้นะลูกผ้าผ้าปูที่นอนเพิ่งเปลี่ยน <laughs> โอ้ยยังไม่ได้ปูผ้ารองให้เลย คือฝากฝากไว้สำหรับใครที่มีน้องหมาเนาะเวลามันแทะอะไรที่เป็นชิ้นเล็กๆอะไรแบบเนี้ยก็ ให้อยู่ในสายตานะคะมันจะได้ไม่พลาดลงคอขึ้นไปแล้วเราจะมาเสียใจภายหลังเนาะ